ค่ะ มื้อนี้คลิปนี้ yaiban สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ ผัดหอยลาย ส่วนประกอบของเฮาก็สิมีนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ มื้อนี้บ่ใส่ใบกะเพราค่ะ สิใส่โหระพา นี่พระเอกของเรื่อง หอยที่เฮาแกะไว้แล้วเนาะค่ะ แกะไว้แล้ว ต่อจากคลิปก่อนนี่เนาะค่ะเนาะ นี่แกะไว้แล้ว มื้อวานนี่แกะไว้ซื่อๆ ย้านมันยาวโพด ย้าน FC เบื่อ ก็เลยมาผัดมื้อนี้ค่ะนี่ ส่วนประกอบของเราก็จะมีน้ำมันหอย yaiban สิใส่ส่ำนี่เนาะค่ะเนาะ น้ำมันหอยแล้วก็ อันนี้นี่ ซอส แล้วก็ผงนัว แล้วก็รสดี ส่ำนี่ค่ะ ง่ายๆ มาเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องโขลกพริกกับกระเทียมก่อน โอ้ กระเทียม กระเทียมเราก็ต้องใส่กับพริก ใส่พริกแห้งเด้อค่ะ yaiban มักพริกแห้ง ชอบพริกแห้ง แต่แล้วแต่ตามใจ ไผมักพริกดิบก็ใส่ได้เนาะค่ะ เฮามาเฮ็ดกันเลยค่ะ ติดเตา ตั้งกระทะ เติมน้ำมันค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย แล้วแต่เนาะค่ะ บ่มีสูตรตายตัว พริกถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายๆ ก็ได้ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่หอยลงไปเลย โอ้ย ผัดให้หอยสุก นี่สิใส่พริกแกงจักหน่อย เพราะว่าใส่ใบโหระพา ใส่พริกแกงหน่อยนึง จะใส่พริกแกงหน่อยนึง เพราะว่าถ้าใส่โหระพาก็ใส่พริกแกงน้อยนึง เพิ่มสีสัน ผัดให้หอยสุก เราก็สิปรุงเลยค่ะ ผงปรุงรส ใส่ทุกอย่าง ใส่ซอส ใส่รสดีนิดหน่อย ผงนัวลงไป น้ำตาลหน่อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะ หอมมาก ใส่ซอสหอยนิดหน่อย บ่ต้องใส่อย่างละหลาย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม
น้ำนิดหน่อย
เติมน้ำลงไปนิดหน่อย อีกนิดนึงน้ำ เอาหมดเลย โอเค อ้าว ให้มันขลุกขลิกขลุกขลิก ผู้ใดอยากใส่ถั่วหรือใส่หยังก็ใส่ได้เด้อค่ะ แต่ว่ายายบรรบ่ใส่มื้อนี้ ผัดเพียวๆ สุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ไอ้นี่ลงไป ขั้นตอนสุดท้าย หอม หอมมาก ปิดแก๊สได้เลย ตักเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยแล้วค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เรียบร้อยแล้ว มากินค่ะ นี่ผัดหอยลาย